แล้วเธอมาโกรธเคืองฉัน ทุกวันคอยเฝ้าพะวง ผิดนิดเดียวเธอตัดได้ลงหรือ น้ำใจ
สิงห์คอร์ปอเรชั่นภูมิใจเสนอ สำหรับใครที่กำลังค้นหาความรัก มักสงสัยว่าเมื่อไหร่ความรักจะเดินทางมาให้เจอสักที แต่เมื่อความรักมาถึงพร้อมความทุกข์และสุข ความวุ่นวายในความรักก็เกิดขึ้น จนเมื่อความรักเดินทางไปถึงจุดแห่งความสมหวัง เมื่อนั้นเราจะหวนคิดถึงวันที่กว่าจะรักกันได้ มูลนิธิสุนทราภรณ์ร่วมกับบริษัท jsl Global Media จำกัด การรวมตัวครั้งสำคัญของบทเพลงไพเราะระดับตำนาน กับละครเวทีที่แสนรื่นรมย์ในกว่าจะรักกันได้สุนทราภรณ์ The Musical
เธอมาโกรธเคืองฉัน ทุกวันคอยเฝ้าพะวง เอาฮาเฮฮา ใช่ใช่อยู่ใหญ่
เอาฮะฮะให้ใครต่อใครย้ายแยกควักคว้าเอาหาเอาหาเขาลีลัดพากูคลอคล้อยไป
ปีหนึ่งคุณจะต้องเล่นละครเวทีเรื่องเจ๋งๆสักเรื่องหนึ่งให้ได้ ถึงจะนับว่าเป็นการต่อเติม การแสดงของเราในสาขาต่างๆไปให้ได้หมดทุกๆสาขาละครเวทีเนี่ย ถ้าท่านเล่นได้ท่านไปทำอะไรได้หมด ถ้าท่านกำกับได้อย่างแหม่มมันก็เดี๋ยวนี้ก็เที่ยว ไปทำนู่นทำนี่หากินมันจะลืมที่นี่หมดแล้วลืมไปว่ามันมีหุ้นใหญ่อยู่นี่มันกลับเข้ามาแล้ว ก็กลับเข้ามาทำงานอีกเพราะว่าทุกคนถ้าผ่านเวทีได้นี่บอกไปถึงนักแสดงทุกคนถ้าผ่านละครเวทีได้ท่านผ่านได้หมดทุกอย่าง
รู้สึกยังไงบ้างคะที่มีโอกาสมาร่วมงานกันในครั้งนี้
โหจริงๆแล้วตื่นเต้นมากนะครับตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เพราะว่าแต่ละคนพูดมานี่ผมอยากจะเงียบเลย <laughs> นะก็ผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับก็อยากจะบอกสั้นๆดีกว่าว่าเออความจริงแล้วเนี่ย ละครเวทีทุกที่เนี่ยก็เหมือนก็เหมือนภาพวาดอย่างที่พี่อันบอกใช่ไหมครับ ก็มีคนวาดที่ดีแล้วมีพู่กันที่สุดยอดแล้วเนี่ยพวกผมเองก็เปรียบเสมือนสีดีกว่า เป็นสีก็หวังว่าจะเป็นสีที่ดีนะครับให้พี่อั๋นแล้วก็พี่แหม่มเลือกใช้ได้แล้วก็วาดภาพออกมาได้สวยงามอย่างที่พี่อั๋นแล้วก็พี่แหม่มหวังไว้แล้วก็ฝากเรื่องนี้ไว้กับทุกๆคนแล้วก็สื่อด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอ้โห ดูหล่อมาก
สั้นๆ สั้นๆแต่ครบถ้วนได้ใจความจริงๆ
พูดได้คำเดียวว่าหล่อมาก
ถึงกับอยากจะขอเปลี่ยนไมค์
ที่ว่าจะ
หล่อเลยค่ะ
ความเรียบร้อยใดๆในชีวิตเกิดมาไม่เคยมีความเรียบร้อยนี่นั่งนิ่งๆนานมากนี่พ่อแม่คงภูมิใจนะคะ แต่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นคนที่ซนเป็นลิงเป็นค่างแล้วก็ ซ่าค่ะคือไม่ เนี่ยอย่างมิวสิกเนี่ยต้องเล่นด้วยกันเนี่ยหนูเนี่ยเขาก็แซวหนูทุกวันเนี่ยเหมือนรักแม่ตัวเองอ่ะเพราะว่าหนูก็อายุเยอะกว่าเขาในเรื่องเนี่ยก็เหมือนเขาแม่เขาเล่นกับแม่เขาจีบเขาจีบแม่
ตอนตอนแรกอะที่รับบทมาเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าเออมีพี่อีฟเล่นบทเป็นแม่เลยพี่ตกลง
คือคือก็คือคือคือต้องเล่นต้องเล่นด้วยกันใช่ไหมคะแล้วในเรื่องเนี่ยต้องเขินแล้วก็น้องก็ปากอย่างเงี้ยค่ะก็เขินไม่ได้คือเล่นยังไงก็ลำบากลำบาก
ปากอย่างนี้แปลว่าอะไรฮะ
ปากเสียอย่างเงี้ย
แปลว่า
ตรงๆเลยนะคะ
ปากชิวาว่า
ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
เราเซ็นเซอร์กันหน่อยก็ดี
ดิฉัน รอวันที่จะได้เล่นละครเวทีโดยที่มีพี่แหม่มเป็นคนกำกับดิฉัน แล้วก็รอคนที่จะเขียนบทคือพี่อั๋นเนี่ยเป็นคนกำกับดิฉัน เพราะว่าวันนี้ดิฉันพูดที่ jsl แต่ดิฉันดีใจไปกว่านั้นเพราะว่า คุณต้นมานั่งอยู่ตรงนี้ดิฉันไม่ได้เจอคุณต้นนานแล้วคุณต้นยังสาวสวยเหมือนเดิมเลยนะคะ
เพราะว่าพูดที่ jsl
กว่าจะรักกันได้สุนทราภรณ์ The Musical ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึง หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ โรงละคร เอ็ม เธียเตอร์